เสียงสั่งจิตเชิงบวก พลิกชีวิตจากไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง ให้เปลี่ยนเป็นคนรักตัวเอง ช่วยสร้างความรักและเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น ควรพูดกับตัวเองทุกวันอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ฉันเป็นคนที่มีคุณค่า และฉันสมควรได้รับความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันรักตัวเองมากขึ้นทุกวัน ฉันรักตัวเองในทุกสิ่งที่ฉันมี และทุกสิ่งที่ฉันเป็น ฉันภูมิใจในตัวเอง และภูมิใจในทุกสิ่งที่ฉันได้รับ ฉันยอมรับตัวเองทั้งข้อดีและข้อบกพร่อง ฉันคือคนพิเศษที่ไม่เหมือนใครในโลกใบนี้ ความคิด คำพูด และการกระทำของฉัน ล้วนมีความหมาย ฉันเลือกที่จะรักและเคารพตัวเองอย่างที่สุด ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับความสุขและความสำเร็จ ฉันให้อภัยตัวเอง และเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต ฉันใช้บทเรียนในชีวิต เป็นแรงผลักดันให้ฉันเติบโต ฉันมีพลังและแรงบันดาลใจที่จะเปลี่ยนชีวิตของฉันให้ดีขึ้น ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองว่า มีศักยภาพและเชี่ยวชาญเพียงพอที่จะทำให้ชีวิตของฉันประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งที่ฉันทำเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ และความรัก ฉันภูมิใจในความก้าวหน้าของตัวเอง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเล็กน้อยแค่ไหน ฉันมีคุณค่าในตัวเองเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฉันคือคนที่สมบูรณ์แบบในแบบของฉันเอง ฉันไม่เปรียบเทียบกับใคร ฉันเป็นแสงสว่างที่ส่องประกายในโลกใบนี้ ฉันเลือกที่จะโอบกอดตัวเองด้วยความรักและความเมตตา ฉันสมควรได้รับการยอมรับจากตัวของฉันเอง ฉันคู่ควรกับความสุข ความสงบ และความรักรอบตัวฉัน ฉันมองเห็นความงามในตัวเอง และในชีวิตของฉัน ฉันมีความกล้าหาญ แข็งแกร่ง เข้มแข็งที่จะทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ฉันสามารถทำสิ่งที่ฉันตั้งใจให้สำเร็จได้อย่างแน่นอน ฉันอนุญาตให้ตัวเองเติบโตและพัฒนามากขึ้นในทุกๆวัน ฉันให้อภัยตัวเองในสิ่งที่ผิดพลาดและเดินหน้าต่อไป ฉันเคารพความรู้สึกและความต้องการของตัวเอง ฉันเชื่อในความรู้สึกของตัวเอง ฉันคือเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวฉันเอง ทุกลมหายใจนำความสงบและความรักมาสู่จิตใจของฉัน ฉันเชื่อมั่นในตัวเองว่ามีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด ฉันเลือกที่จะมองเห็นสิ่งดีๆในตัวเองเสมอ ฉันสมบูรณ์แบบในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง ฉันภูมิใจในความพยายามของฉันในทุกภารกิจ ฉันรักตัวเองแบบไร้เงื่อนไข ฉันสมควรได้รับความสำเร็จและความรักจากตัวฉันเอง ทุกการกระทำของฉันนำพาชีวิตของฉันไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น ฉันรักและดูแลร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณของฉันอย่างดี ฉันคู่ควรกับชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความรัก ฉันเลือกที่จะยิ้มให้กับตัวเองและรักตัวเองมากขึ้นทุกวัน ฉันสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ผ่านตัวตนของฉัน ฉันมีความสามารถมากพอที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา ขอบคุณตัวฉันเองที่เป็นฉันในวันนี้ เป็นฉันในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ฉันรักตัวเอง ฉันยอมรับตัวเองทุกด้าน ฉันรักร่างกายนี้ที่แข็งแรง ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงของฉัน ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรง ทำให้ฉันทำทุกภารกิจสำเร็จอย่างราบรื่น ขอบคุณอาชีพการงานที่มอบโอกาสและความสำเร็จให้กับฉันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ทำให้ฉันมีชีวิตที่มั่งคั่งและสมบูรณ์ ขอบคุณครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น และความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณทุกโอกาส และทุกประสบการณ์ที่ช่วยสร้างชีวิตที่ฉันรัก ขอบคุณทุกคนที่ทำให้ฉันรู้สึกเป็นที่รัก ขอบคุณที่ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง ขอบคุณที่ฉันได้รับความรักแบบไร้เงื่อนไข ขอบคุณที่ตัวฉันเองรักตัวเองมากขึ้นทุกๆวัน ขอบคุณที่ฉันรักตัวเองในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง ขอบคุณที่ฉันภาคภูมิใจในตัวเอง และภูมิใจในทุกสิ่งที่ฉันมี ขอบคุณที่ฉันเป็นคนยอมรับตัวเอง ทั้งข้อดีและข้อบกพร่อง ขอบคุณที่ฉันเป็นคนพิเศษที่ไม่เหมือนใครในโลกใบนี้ ขอบคุณทุกความคิด ทุกคำพูด และการกระทำ ที่ทำให้ฉันมีความหมาย ขอบคุณที่ฉันเลือกที่จะรัก และเคารพตัวเองที่สุด ขอบคุณที่ฉันสมควรได้รับความสุขและความสำเร็จ ขอบคุณที่ฉันใช้บทเรียนในชีวิตเป็นแรงขับเคลื่อนให้ฉันเติบโต ขอบคุณที่ฉันรู้จักให้อภัยตัวเองและผู้อื่น รวมถึงเรียนรู้ความผิดพลาดในอดีต ขอบคุณที่ฉันมีพลังและแรงบันดาลใจที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น เติบโตมากขึ้น ขอบคุณที่ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง ขอบคุณที่ฉันมีศักยภาพและเชี่ยวชาญเพียงพอที่จะทำให้ชีวิตของฉันประสบความสำเร็จ ขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันทำที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและความรัก ขอบคุณที่ฉันภาคภูมิใจในความก้าวหน้าของตัวเอง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเล็กน้อย หรือยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่ฉันเห็นคุณค่าในตัวเองเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ขอบคุณที่ฉันเป็นคนสมบูรณ์แบบในแบบของฉันเอง โดยไม่เปรียบเทียบกับใคร ขอบคุณที่ฉันเป็นแสงสว่างที่ส่องประกายในโลกใบนี้ ขอบคุณที่ฉันเลือกที่จะโอบกอดตัวเองด้วยความรักและเมตตา ขอบคุณที่ฉันสมควรได้รับความยอมรับจากตัวเอง ขอบคุณที่ฉันคู่ควรกับความสุข ความสงบและความรัก ขอบคุณที่ฉันเห็นคุณค่าและความงามในชีวิตของตัวเอง ขอบคุณที่ฉันเป็นคนกล้าหาญ เข้มแข็ง ทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง ขอบคุณที่ฉันสามารถทำสิ่งที่ฉันตั้งใจให้สำเร็จได้อย่างง่ายดาย ขอบคุณที่ฉันอนุญาตให้ตัวเองเติบโตและพัฒนามากขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณที่ฉันให้อภัยตัวเองในสิ่งที่ผิดพลาดและเดินต่อไปข้างหน้า ขอบคุณที่ฉันเคารพความรู้สึกและความต้องการของตัวเอง ขอบคุณที่ฉันเชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเอง ขอบคุณที่ฉันคือเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง ขอบคุณทุกลมหายใจที่นำความรักความสงบสุขเข้ามาสู่ชีวิต ขอบคุณที่ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันมีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด ขอบคุณที่ฉันเลือกที่จะมองเห็นสิ่งดีๆในตัวเองเสมอ ขอบคุณที่ฉันเป็นคนสมบูรณ์แบบในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง ขอบคุณที่ฉันภูมิใจในความพยายามของตัวเองในการทำทุกภารกิจ ขอบคุณที่ฉันเป็นคนตั้งใจทำแบบไร้เงื่อนไข ขอบคุณที่ฉันรักตัวเอง ให้อภัยตัวเองเสมอ ขอบคุณที่ฉันสมควรได้รับความสำเร็จและความรัก ขอบคุณทุกการกระทำของฉันที่นำพาฉันไปสู่ชีวิตที่มีคุณภาพ ขอบคุณที่ฉันรักและดูแลร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณของฉันอย่างดี ขอบคุณที่ฉันคู่ควรกับชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ความรัก และความสำเร็จ ขอบคุณที่ฉันเลือกที่จะยิ้มให้กับตัวเอง และรักตัวเองมากขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่ฉันสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ ผ่านตัวตนของฉัน ขอบคุณที่ฉันมีความสามารถมากพอ ที่จะเผชิญกับทุกปัญหาและอุปสรรคที่เข้ามา ขอบคุณตัวฉันเอง ที่เป็นฉันในวันนี้ เป็นฉันในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ขอบคุณที่ฉันรักตัวเอง ยอมรับตัวเอง และเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างยิ่ง ขอบคุณร่างกายของฉันที่แข็งแรง ทำให้ฉันสามารถทำทุกสิ่งที่ต้องการได้ในแต่ละวัน ขอบคุณความรักจากครอบครัว ขอบคุณความอบอุ่นที่มีในบ้านของฉัน ขอบคุณครอบครัวของฉันที่ให้การสนับสนุนในทุกเรื่อง ขอบคุณเวลาที่ได้ใช้ร่วมกันกับครอบครัวอย่างมีความหมาย ขอบคุณรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่เติมเต็มบ้านให้มีความสุข ขอบคุณความเข้าใจและการให้อภัยจากทุกคนในครอบครัว ขอบคุณพลังบวกที่เป็นพลังแห่งความรักที่อบอุ่นในครอบครัว ขอบคุณความทรงจำดีๆที่ได้สร้างร่วมกันกับคนที่รัก ขอบคุณความภาคภูมิใจที่ครอบครัวมีในตัวฉัน ขอบคุณทุกช่วงเวลาพิเศษที่ได้อยู่ร่วมกัน ขอบคุณความอบอุ่น ความรู้สึกเป็นที่รักและสำคัญ ขอบคุณครอบครัวที่ทำให้ฉันรู้สึกเป็นที่รัก ขอบคุณความรัก ความอบอุ่น ความภาคภูมิใจที่ฉันมี ความรู้สึกเป็นที่รัก ทำให้ฉันมีพลังและแรงบันดาลใจที่จะก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ขอบคุณความรู้สึกภาคภูมิใจในความพยายามของฉันทุกภารกิจ ขอบคุณที่ฉันรักตัวเองแบบไม่มีเงื่อนไข ขอบคุณที่ฉันสมควรได้รับความสำเร็จและความรักจากตัวเอง ขอบคุณที่ทุกการกระทำของฉันนำพาชีวิตของฉันไปสู่ความมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณที่ฉันรักและดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ขอบคุณที่ฉันคู่ควรกับชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสมปรารถนา ขอบคุณที่ฉันเลือกที่จะยิ้มให้กับตัวเองและรักตัวเองมากขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่ฉันได้สร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ผ่านตัวตนของฉัน ขอบคุณที่ฉันมีความสามารถมากพอที่จะแก้ไขปัญหาทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามา ขอบคุณที่ฉันเป็นตัวของตัวเอง เป็นฉันในวันนี้ เป็นฉันในเวอร์ชันที่ดีที่สุด ขอบคุณที่ฉันรักตัวเอง ยอมรับตัวเองในทุกด้าน ขอบคุณร่างกายของฉันที่แข็งแรง ทำให้ฉันทำทุกภารกิจได้สำเร็จ ขอบคุณครอบครัวที่สนับสนุนฉันทุกเรื่อง ขอบคุณครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรัก ขอบคุณครอบครัวที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เกื้อกูล สนับสนุนกันและกัน ขอบคุณเวลาที่ได้ใช้ร่วมกันในครอบครัวอย่างมีความสุข ขอบคุณรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่เติมเต็มความสุขในบ้านของเรา ขอบคุณความเข้าใจ การให้อภัยในครอบครัว ขอบคุณพลังบวกที่เป็นพลังแห่งความรักที่อบอุ่น ขอบคุณความทรงจำดีๆที่เราได้สร้างร่วมกันในครอบครัว ขอบคุณความภาคภูมิใจที่ครอบครัวมีในตัวฉัน ขอบคุณทุกช่วงเวลาพิเศษที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ขอบคุณครอบครัวที่ทำให้ฉันรู้สึกเป็นที่รัก เป็นคนสำคัญ ขอบคุณความรัก ขอบคุณความอบอุ่น ขอบคุณความภาคภูมิใจที่ฉันมี ความรู้สึกเป็นที่รัก ทำให้ฉันมีพลัง และแรงบันดาลใจ ที่จะเติบโตก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ขอบคุณพลังความรักอันบริสุทธิ์ที่ฉันได้รับจากจักรวาล ขอบคุณจักรวาลที่รักฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ